ลืองตก
ฟ้ากลางฟ้ากลางฟ้ากลางจะส่งบอลฟ้ากลางฟ้ากลาง
บนอยู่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 
เอาเลยเอาเลยฟ้ากลางหน่อยฟ้ากลางหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตายเมื่อกี้
โอ้โหเยอะพารานินจา
ฟ้าตกฟ้าตกรีบเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเอานู้นก็ได้
เขาตก
ไม่เก็บละลูกเนี้ยเก็บลูกใจนะ
เหลือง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 เลขสองเหลืองเลขสาม
อ่า
โอเคโอเค
เป็ดแล้ว แฮร์รี่จอจอไว้
ยิงเหลืองอยู่ลุมเหลืองลุมเหลือง
มันเก็บฟ้า
หมดก๊อก
ฟ้าเลยเพื่อนฟ้าเลยฟ้าเลยฟ้าต่อฟ้าต่อเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เราไปเก็บเหลืองก็เราไปเก็บ
เอาผมไปกระทุ่มได้ยัง
ปลดสไนแล้วปลดสไนแล้ว
รอกันไงอยู่
ฟ้าให้ได้อะฟ้าให้ได้เดี๋ยวมันส่งอย่าให้มันส่ง
ผมติดว่ะซ้ายดึงได้ป่ะดึงนินจาได้ป่ะ
ไม่ได้เลยนะฟ้าฟ้าฟ้าเข้าฟ้าไปเข้าฟ้าไป
นินจาดึงซ้าย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
นินจาดึงซ้ายดึงท้ายตายตาย
จุกิดึงจุกิดึงไปดึงไปดึง
ตายแล้วตายแล้ว
เก็บเหลืองมานะ เขียวว่า
ฟ้าจะตกฟ้าจะตกเร็วเร็วเร็วฟ้าตก
เออฟ้าตกโอเค
เฟดแล้ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ไม่มีสไนผมยืนได้เรื่องนี้ตอนแรกโดนสไนยิงยับเลยที่สไน
แฮร์รี่จอจอ
เป็นแบ็คโฮมา
ตีซอง ใกล้บอลเหลือง
แต่ว่า
ไปมาแล้วเพื่อนก่อนเอามาหน่อยสไนเลข
พารามาแล้วพารามา
เจ็ดสไนเลขเจ็ด
ไม่ต้องดึงนะอย่าดึงนะ
สไน
เฟดแล้ว
ผมเกลียดค่าสไนหน่อยดิ
แฮร์รี่เค้ก
โอเคครับโอเค
สไนแตกไปแล้ว
ไป
โอเคโอเคไปลุยลุยลุย
ฟ้าฟ้าฟ้าครึ่งหลอด
แฮร์รี่จอจอ
ฟ้าโอเค
เฮียเยอะไปว่ะโอ้โหเนี่ย
แฮร์รี่จอจอนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เฟดเค้กเฟดเค้ก
เป็ดไม่ได้แบ็คโฮ
เฟดไปก่อนไงเดี๋ยวตั้ง
แต้มเท่าแต้มเท่าบอลบอลสองลูกบอลสองลูกได้จบเลย
แฮร์รี่แฮร์รี่
เขียวฟ้าเขียวฟ้าบอลกลางแล้วจุงกิไฟนะ
อย่าดึงนะ
โอเคโอเค
หน้าไปแล้วหน้าไปแล้ว
แฮร์รี่จอจอ
บอลเขาบอลเขาบอลฟ้าจะตก
รีซอง
ต่อหน่อยต่อหน่อย
เฟดแล้วเฟดแล้ว
บอลไพลี่
8 วิ8 วิ
ไป
บอลฟ้าตกบอลฟ้าตก
แฮร์รี่เค้ก
บอลเขียวจะตกตกหมด
รีซอง
โอเค
เออ ตอนหลังมันไม่โดนนินจากวนเหรอกับตอนไหน
แล้ว ตอนแรกโดนทนายแม่งนี่ยืนเป็นชิปโป้เลย
เออ